วันนี้แนนพาทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ เป็นขนมไทยที่หาทานยากนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม ลงโถผสมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ หกสิบ กรัมค่ะ และแป้งมันอีก สี่สิบห้า กรัมค่ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ แล้วเราจะขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมของแป้งเข้ากันดีแล้ว เราจะนำน้ำตาลมะพร้าวมาขยำกับแป้งอีกทีนึงค่ะ ขยำต่อไปเรื่อยๆให้แป้ง กับน้ำตาลมะพร้าว เข้ากันดีนะคะ ให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวละเอียดเป็นเม็ดทรายได้ยิ่งดีค่ะ เมื่อแป้งและน้ำตาลมะพร้าวเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แบ่งน้ำกะทิเป็นสามส่วนแล้วค่อยๆหยอดลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่หยอดกะทิลงไปเราจะใช้มือค่อยๆนวดไปนะคะ จนกว่ากะทิจะหมดค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ และใช้มือขยำอีกรอบค่ะ ให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อผสมมะพร้าวเข้ากันดีแล้ว เราจะแรปทิ้งไว้อีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ใช้ผ้าคลุมก็ได้หรือใช้ ผ้าแรปนี้คลุมก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้หน้าขนมมันแห้งค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เรามาลองทอดกันดู เราจะทอดใส่กระทะเทฟลอนนะคะ ถ้าบ้านใครมีแม่พิมพ์ก็ใช้แม่พิมพ์ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้กระทะเทฟลอนธรรมดาทั่วไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้เป็นทรงกลม ใช้ช้อนหรือใช้ตะหลิว ค่อยๆเกลี่ยให้เป็นทรงกลมทำได้นะคะ เพราะตัวแป้งจะเหนียวมากค่ะ ทำได้ค่ะ กลับด้านค่ะ ให้อีกด้านหนึ่งสุกค่ะ ระยะเวลาแต่ละด้านจะอยู่ประมาณ สี่นาทีได้ค่ะ เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าขนมไหม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายแค่นี้ค่ะ รสชาติดีนะคะ หวานมัน ข้างนอกจะกรอบนะคะ ส่วนข้างในจะยืดๆนุ่มๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูได้นะคะ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามแนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ